ิิเหมือนตีเดิมแลพี่เอ็ดตัวสอนได้ใหญ่อะโกเดิ้นไม่ได้ดูไม่น่าใช่นะโดโจโจบาน่าเลยเดินลีกอะไรบารน่าที่ โจโนโจโน่ามานะเี่ยวาแล้วโจโนบาน่เฮ้ถเ้วเย็ดเยเนี่ไโคินี้เดิมจริงด้วยน่าจะตีที่ใที่หนึ่งคราวที่แล้วตาไหนตาตาที่ชนะเมื่อกี้ตายท้ายอะไอ้ครูท้ายอะ นี่ยังไม่โดนใช่ไหมน่าจะใช่เพราะต้องแก้แค้นัง่วะเนี้เพราะว่าเรากดพร้อมมันก็จะแดงว่าน่าจะจบพร้อมกันแล้วพี่ซิงซิงบ้านหลังไหนเนี่ย ผมก็ตายสบายดีไหมล่ะพะโมงแทบแล้วเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เล่นเกมแล้วผมแทบจะกลายเป็นไก่แล้วซิงชิงส,งสองคนระับโอ้ยเดือดเดียว,วเดือดเดือดเดือดเดีอดเดือดเดือดผมยิงล็อกสามแล้วไปครับตายครับ,รบโอ้ของทองทั้งตัวเลยตอนเนี้ย